สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อตู้นิดคือเก่าเด้อ มื้อนี้สิพามาเที่ยววัดอาหงศิลาวาส หนึ่งในคำขวัญของบึงกาฬ งามตาแก่งอาหง ไปเบิงสะดือแม่น้ำโขง อันนี้ก็เป็นหน้าวัด เป็นถนนบึงกาฬหนองคาย ถ้ามาจากบึงกาฬก็บ่ไกลปานไหนประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละ อาอมยิ้ม อาท่องไอ้ความขวัญจังหวัดบึงกาฬให้ฟังหน่อย
ภูทอกแหล่งพระธรรม ค่าล้ำยางพารา งามตาแก่งอาคง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเรือ เหนือสุดแดนอีสาน นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจสารสองน้ำ
เยอะแนน เปิดประตูไว้ มาฮอดวัดอาหงแล้วโอ้งามตา <laughs> โอ้งามหลาย สองฝั่งแม่น้ำโขง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งเลาะ ทาง ไปเบิ่งแม่น้ำโขงฟังพุ่นฟังพี่ สะดือแม่น้ำโขง วัดอาหงศิลาวาส สาธุสาธุพญาศรีสุโธนาคราช ทั้งที่ก็ เป็น วังพญานาคินพญานาคราช พญาสุวรรณนาคราชโอ้ย นี่คือ สะดือแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงถือว่าเป็น แม่น้ำนานาชาติมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาหิมาลัยไหลผ่านประเทศจีนพม่าลาวไทยกัมพูชาเวียดนามรวม ความยาวทั้งสิ้นประมาณ สี่พัน แปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เป็นแม่น้ำ ที่มีความยาวอันดับแปดของโลกแต่บริเวณ ที่เชื่อว่าเป็นจุดที่ลึกที่สุด เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงนั้น คือบริ บริเวณหน้าวัดอาหงศิลาวาสนี่เองเห็นได้ชัดจากฤดูน้ำหลากช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยา คนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณเคย วัดความลึก บริเวณสะดือแม่น้ำโขงที่ใช้พวก ใช้เชือกผูกติดกัน หย่อนลงไปประมาณเก้า สิบแปดวา โอ้คือเลือกแค่วะ ส่วน หน้าแล้งคือช่วงเดือนมีนาเมษาวัด ได้สี่สิบห้าหอดห้าสิบวาจากนั้นบริเวณ ที่สะดือแม่น้ำโขงถือว่า ค่อนข้างกว้างใหญ่และยาวจะสังเกตรู้จาก ได้ หากท่านใดใครอยากทราบบริเวณจุดใดที่ลึกที่สุดเรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงนั้นจะสังเกตวังน้ำวนและ ตั้งแต่หน้าโบสถถึงวิหารใหญ่ จุดบริเวณตั้งป้ายประชาสัมพันธ์นี่เอง ลักษณะน้ำโขง บริเวณนี้ โอ้ยเมื่อยอ่านแล้ว <laughs> นอกจากนั้นยังมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคงูใหญ่ ที่มีฤทธิ์มากอาศัยอยู่แม่น้ำโขงทุกวันออกพรรษาสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดจะมีประชาชนส่วนมาก มาเฝ้าการรอชมปรากฏการณ์ธรรมชาติเรียกว่าบั้งไฟพญานาค ที่มีความเชื่อกันว่าเป็นเมืองหลวงของ พญานาคตั้งแต่แถบอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายมาถึงสะดือแม่น้ำโขง วัดอาหงศิลาวาสแห่งนี้มีความเชื่อกันว่าเป็นเมืองหลวงของพญานาคโดยบั้งไฟที่เกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่เวลาพบคำเป็นลักษณะของดวงไฟขนาดเล็กขนาดใหญ่เท่าหัวแม่มือ จนเป็นขนาดใหญ่เท่ากับไข่ไก่ไข่ห่านและผลส้มมีสีแดงอมชมพู ออกสีบานเย็นหรือสีแดงทับทิมไม่มีควันไม่มีเขม่า บ่มีเปลวมีแต่เสียงบ่มีกลิ่นโดยบั้งไฟพญานาคจะเริ่มจาก ปรากฏการณ์เหนือผิวน้ำตั้งแต่ระดับ หนึ่งถึงสามสิบ เมตร พุ่งสู่ พุ่งขึ้นประมาณสี่ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเป็นระยะเวลาห้า ถึงสิบวินาทีจะดับหายไปในอากาศทั้งที่ดวงไฟยังโตอยู่ไม่ได้ริบหรี่แล้วค่อย ดับลงไปเป็นลักษณะโค้ง ตรง เหมือนดอกไม้ไฟปัจจุบันกลุ่มวิจัยจากหลากหลายสถาบันพยายามตั้งสมมติฐานหา ฐานปรากฏกล่าว เกิดขึ้นจากกลุ่ม ก๊าซธรรมชาติที่อยู่มีอยู่ในแม่น้ำโขงเช่นก๊าซมีเทนเป็นต้นจากแต่ยังไม่สามารถพิสูจน์หลักฐานได้ ชี้ชัดเป็นที่แน่นอนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการกระทำของพญานาค หรือเกิดจากการกระทำของธรรมชาติเช่นกันเกร็ดความรู้คืออหง คำว่าหง หรือหง แปลว่าเป็นภาษาโบราณแปลว่าเมืองหลวง หรือพื้นที่กว้างใหญ่สังเกตจาก คุ้งแม่น้ำภายในวัดจะเป็น ที่กว้างใหญ่ส่วน มี อานำหน้า เป็นการพ้องเพี้ยนภาษาเช่นเดิมเรียกว่า ต่อมาเรียกว่าน้ำ ลำโขงเป็นต้นแต่เดิมเรียกว่าน้ำของ ต่อมาเรียกว่าน้ำโขงเป็นต้น โอ้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวบ่เพิ่นว่า สะดือแม่น้ำโขงอยู่บ่เนี่ยบ่ โอ้นี่เด้น้ำวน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 อยู่ ย่างเลาะไปอีกน้อยก่อน แม่น้ำโขง คือเป็นว่านล่ะ แต่ก่อนเขาเจ้าเอิ้นว่าแม่น้ำของ เป็นแม่น้ำของ ต่อมาก็เป็นแม่น้ำโขง <laughs> โอ้ฝั่งนั้นจะเป็นภูเขาควาย หรือเขาจะเอิ้นภูเขาคุ้ย แต่คนไทยเอิ้นภูเขาควาย โอ้ทางพุ่นก็งามว่ะ เป็นวัดคือกันบ่ทางพุ่นวะ เออ โอ้เป็นวัดคือกันมั้ง อืม สงสัยเป็นวัดทางนั้นก็ได้ เพราะว่ามีสังเกตได้ว่ามีมีมีไอ้ธาตุนะ มีเจดีย์สงสัยเป็นวัด นี่ สังเกตได้ สังเกตได้น้ำพอดีวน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 อยู่แถบนี้เลยนี่ เออน้ำไหลขึ้นถึงเห็นจากงาน หญ้าตรงนั้น ไหลขึ้นทางเหนือเนี่ยมันวนวนวนโอ้ อยู่ว่าเอิ้นสะดือแม่น้ำโขง อืมน้ำวนอีหลีมองเนี่ย ทางพุ่นก็จะเป็นประเทศลาว สุดเขตประเทศไทยแม่น้ำโขง เจ้าก็พากันมาเที่ยวมา ไหว้กันหลายอยู่ ขนาดบ่แม่น ขนาดโควิดเขาเจ้าก็มา แต่บ่แม่นโควิดนี่สิปานใด ไปย่างเบิ่งกันยาวๆไปเลย บู๊สุดลูกหูลูกตามองพุ่นก็เป็นแก่ง เกาะกลางว่าซั่น เบิ่งน้ำไหลวนเด้ อืมแปลกแปลกแปลกดี เดี๋ยวไปสู้เบิ่งเกาะกลางกัน เอาไปไปก็เป็นอุโบสถ โอ้เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ย่าง โอ้ตัวพุ่นก็เป็นเกาะกลาง แสดงว่าเป็นเกาะกลางแม่น้ำเลยเนาะ เดี๋ยวซูมไปเบิ่ง เกาะกลางแม่น้ำ โอ้ นั่นน่ะ เกาะกลางแม่น้ำ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเพิ่นว่าย่างข้ามได้อยู่แถวใดบุแกงเอาหุ้งนั่นแหละ หน้าสงกรานต์ก็เป็นแต่น้ามาเที่ยวสงกรานต์เนี่ยคนหลาย สงกรานต์กับวันออกพรรษาคนหลายบริเวณแถวนี้
วันออกพรรษาเขาเจ้ามาเบิ่งบั้งไฟพญานาคคนเต็มเลยล่ะแถวนี้ บ่มีฮอดหม้องนั่ง
ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่เอ้ย ขออนุญาตเด้อลูกหลาน มาเผยแพร่เจ้าแม่ ศาลเจ้าแม่เทพีสะดือแม่น้ำโขง ลูกหลานมาขอ ภาพขอรูป ไปเผยแพร่ให้คนที่บ่เคยเห็น ได้ได้มาจากได้มาสักการะบูชาเด้อ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น สาธารณรัฐประชาประชาชน สาธารณรัฐประชาชน ประชาธิปไตยลาว <laughs> ว่าจันละ
แม่นบ่ล่ะคำบ่แม่นก็คอมเมนต์มาบอกเด้อ
แม่น้ำโขง สุดแดนสยามหนึ่งมกราสองห้า ห้าเก้าเปิดประตูสู่อาเซียน
สำหรับคลิปนี้พ่อตู้นิจก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อมักก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้พ่อตู้นิจเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อตู้นิจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ